เอาละครับก็สวัสดีนะครับผมคุณปอครับวันนี้ก็นะ มาอยู่เกม Arknights อีกแล้วนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนี่ก็เปิดตู้ เฟเมต้านะหรือนกไฟแหละนะ ทีนี้เนี่ยมามีตู้ใหม่มานะ คือตู้Horn นะฮะเจฮอนของเราหรือเพื่อนผมจะเรียกว่าฮอนี่
I'm horny.
ไม่รู้ว่าคำพูดนี้ก็YouTube จะแปลเปล่านะ โอเค ก็มีตู้Horn นะ อันนี้ก็ ผมไม่กดนะ <laughs> มีอยู่แล้ว โอเค ทีนี้เนี่ย เป็นตัว Operator 6 ดาวเนาะ ที่มีรายละเอียดไหมเนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ย นี่ไง เนาะ ก็คือเป็น Defender ที่เป็นสาย Fortress นะ ก็คือเป็น Defender ที่ ยิงไกลได้ คือเป็นยิงเป็นมอร์ต้าเลยนะ เป็นปืนพกอ่ะ ถ้าภาษาไทยอะเนาะ ทีนี้เนี่ย มา ก็ น่าสนใจสำหรับตัวหนึ่งก็น่าสนใจตัวหนึ่งอะเนาะ ก็อยากเก็บไว้แหละ ตัวประหลาดดีนะ Defender ยิงไกล ไม่ค่อย มันมีไม่ค่อยตีตัวอะไร โอเค อย่างแรกเลย เราตรวจของสัมภาระก่อน มีตัวอยู่ 41 ใบ แล้วก็ตัว 10 ใบก็ มีอยู่ 3 เนาะ โอเค เปิดเลยดีกว่า มา
どうも。行動予備隊
สปอต
A6 のスポットだ。俺の仕事は。
โอเค ไม่รู้ตั้งชื่อสายยาว่าอะไร ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเนาะ
はじめまして、
อินดิโก้
ドクター。アリアと申し、あ、いえ、インディゴと申します。これまでは
Lighthouse Keeper
灯台の守人。
ให้บ้านล่ะ โอเค ไปต่อ
はじめまして、ドクター。
เชสนัทหรือภาษาไทยคือ
プレゼントにこれをどうぞ。僕の集めた鉱物が入った標本ケースで、
เกาลัด หรือเปล่าวะ
天聖石に緑。
น่าจะเกาลัดแหละนะ โอเค ไปต่อเลย
プリムと申します。以前はラテラーノ護衛隊に所属しておりました。
พลัมเนาะ น้องพลัม ไปต่อ โอ้ ทอง อ่ะ ลุ้นไปเลยมา ตัวอะไร 5 ดาวอยู่แล้วล่ะ
ライン生命所属のラボルトラ。何でもご要望にお答えします。そうだよ。ラボって言っても他のメンバーはいないの。
น้องมายะเนาะ
私一人でやってるんだ。
ช่างอิเล็กทรอนิกส์ของเราไอช่างหุ่นยนต์มั้งไม่รู้ดิ
すごいでしょ？
โอเค เราใช้สิทธิ์ในของไอ สิทธิ์6ดาวการันตี5ดาวขึ้นไปเนาะไปแล้ว กูอยากกดแบบนี้วะ <laughs> โอเค
はいはーい。
เอ้ย
フルーツですよ。
น้องโคไดโยของเรา ออกมาตัวหนึ่ง เป็นไร ต่อเลย <coughs>
ドクターってあなたのことでしょうか。
หาลูกคนรวยเจสสิก้าเนาะ
はじめまして。
ไป
我が名は白雪。姫の命により、チェン殿の補佐に参上した。
ชิยากิไปต่อ
ラバ、術師だ。
ลาวา หรือลาวาโกเลมดี
暇でしょうがなかったから、なんとなくここに。
ไป เดี๋ยวเช้า
こんにちは。私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、
เย้ มันเจอ คาร์ดิกอน
ちょっと興奮気味です。
ไอคาร์ดิแกน ไม่ใช่ปาปิกอน ไป
お客様、私に最高の笑顔を見せてくれませんか。
หลุดมิดในของเรา เขาได้ใช้อะใช้ชื่อว่าแอดแทน
バーミル、ハンターだ。
วามิว
俺に仕事をくれ。
วามิวดิ
失望はさせね。
อ่านตามตัวละครวามิวเฉยไปต่อ
行動予備隊 A6 カタパルト着任です。
กระตับเผาจัง
さてさて、あんたはあの僕年。
ไปต่อเลย
行動予備隊 A6 のオプカルです。
โปก้า
A6。
กดให้เหลือ20ใบเนี่ยเราค่อยกด3ใบแล้วกันไอ้กดตัว10เลยก็ได้
大将、
เจเยลนะฮะ
どうも、J と申しやす。
เจเยล
星熊さんに勧められてロドスに行きやした。
ตัวเนี้ยผมเผลอผมไปอ่านว่าเจเยอะ <laughs> เจเยเจเยนะ
海産物は一通りよ。
จะเรียกเจเยดีไหมวะ ความบันเทิง ทอง ไม่รู้กันนะคืออะไร เปิดไปก่อน 5 ดาว
わらわはワルファリン。
น้องแวมไพร์ของเราวาฟารินเนาะ
血液学が専門の医師だ。
ที่เราหมอเถื่อนดีไหมวะ
ヒーリングアーツでのサポートもそうだが、血液学で得た知識と経験が、よりそなたたちの役
โอเค หลุดทองไปตัวหนึ่งไอ้2ตัวแล้วดิ รวมกับไอ้เจมายาเนาะ
プリムと申します。
เพลงอีกแล้วทอมอีกแล้ว
以前はラテラーノ護衛隊に所属しておりました。
ทำไมเราชอบอ่านตามสำเนียงญี่ปุ่นเนาะ
あなたの矛と。
โอเค ไปต่อเลย
どうも。
เมเทโอนะฮะ
私はメテオ。森の弓使いよ。
น่าจะเป็นเผ่าม้าเหมือนกันปะ
遠距離支援はいかが？
อยู่คาซิเมียน่าจะเป็นม้าเหมือนกัน ไปต่อเลย
はじめまして。
น้อยแอปเปิล
あなたがドクター？
มอโต้
私は天人花。ドゥリン族の天人花だよ。
ไม่ค่อยได้บ่อยอะมอโต้ แต่ก็ปลดเต็มแล้วเนาะ
行動予備隊 A6 の
ปาปุก้าอีกแล้ว
ハルです。
น้องเลื่อย
A6。
ไปต่อเลย อ่ะ20ใบแล้วนะ อันเนี้ยจะเป็นใบสุดท้ายสำหรับครัวกดแบบทีละอัน โอ้โหสองอันสุดท้ายเลยนะ ไปเลย 5ดาว แน่นอน
わらわはワルファリン。血液学が専門の医師だ。
วาฟารินอีกแล้วเฮ้ย
ヒーリングアーツでのサポートもそうだが、血液学で得た知識と経験が、
ปลดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาจริงให้น้องปลด 4-5ดาวก็โอเคอยู่นะ
よりそなたたちの役に立つはずだ。では、世話になる。
โอเค กดคูณ10ไปเลยมา พอมันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ม่วงไป อ่ะ รู้ทีอันเลยมา 10อันเนี่ย ขาวขาวตัวทั้งนั้นเลย
はじめまして、
แจ็คกี้
ドクター。新人オペレーターのジャッキーだよ。
แจ็คกี้ได้เยอะ
前はクルビアで補助。
ไป ไปแจ็คกี้
大将、
จะเยอะเอ้ย
どうも、ジェイと申しやす。
เดจะเยไม่เป็นไรมา
星熊さんに勧められてロドスに来やした。
はじめまして、ドクター。
เอ้ยไอ้เการัด
プレゼントにこれをどうぞ。
<coughs>
僕の集めた鉱物が入った標本ケースで。
ต่อเลย
行動予備隊 A6
น้องขาตะเภา
カタパルト着任です。さてさて、あんたはあの牧年
<coughs>
今日からお世話に
เตวาน
術師のスチュワードです。
どうも。
สปอร์ตอีกแล้ว
行動予備隊
จะเรียกหนังหมาแล้วมึง
A6 のスポットだ。
พออักเลยเนี่ย
俺の仕事。
ラバ、術師だ。
ลาวาโกเลม
暇でしょうがなかったから、なんとなくここに来た。
เอ้ย
ビーグルって言います。
พิโก้
まあ、採用テストはギリギリでしたけど。
今日からお世話にな
เตวานอีกตัวหนึ่ง
術師の。
はじめまして。
น้องเชือก
ロープって言うんね。
<coughs>
あ
これ。
แน่นอนมันเกลืออยู่แล้วล่ะ เพราะว่า เปิดตั้งแต่รู้แต่นั่นละ โอเค ต่อเลย ตุ่ม โอ้ทอง ไป โอ้เฮ้ยทองสองตัวเหรอ
はじめまして、上官ロ
แรปเปอร์ชออีกอะโจโจ
所属のショーです。どうぞよろしくお願いします。
โจโจไปแรปก็อต
今日からお世話に
เตวาอีกตัว
術師の
薬草師のミルラと言います。
มิโล น้องนี่ชื่ออะไรนะ
このコードネームは
ไมโล
ケルシー先生が
ไม โอเค
私のコードネームは
วิสเปอร์เลน
ウィスパーレイン。
เอ้ยไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะวิสเปอร์เลนเนี่ย
一階の放浪医師です。
วิสเปอร์เลนเนี่ยไม่ค่อยได้เจอบ่อยเลย
もしよろしければ。こんにちは。マースと呼んでください。
มัสเหรอโมส ของเมาส์เอาเมาส์ด้วยไหม ต้องเป็นแมว
ムースのって
แต่ชื่อเหมือนหนูเลย
そんなに。
โอเค ตัวหนึ่ง
イースチナです。
อิสทาน่า
アーツを扱うオペレーターとして招集されましたが、
เอาจริงมาอาจจะอิสเทนาอิสทีนาเนาะเอาอิสทาน่าเพราะว่ามันเป็นภาษารัสเซียเนาะ
本業は学生です。学生なのに。
รู้สึก
こんにちは。
แคดิแกน
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと
ไปไกลๆเลย
どうも。
สปอต
行動予備隊
หนังหมาอีกตัว
A6 のスポットだ。
こんにちは。
คาดิแกน
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、
อีกแล้ว เมื่อกี้ก็บอกแคดิแกนตอนนี้ก็คาดิแกนอีกแล้วฮะ
ちょっと興奮気味で。はいはーい。クルーズですよ。
โซดาโย ปิดท้ายโซดาโยเนี่ย เกลือ ไม่ยอมหรอก เป็ดกวงเยอะ ต้องได้แล้วทีเนี้ย <coughs> มา ต้องได้แล้ว
どうも。
หนังหมาอีกตัว
行動予備隊
เอ้ย
A6 のスポットだ。
行動予備隊A6 の
น้องปุ๊กเกอร์ น้องเลื่อยของเรา
ポプカルです。A6 もみんな、はいは
โอ้โคไดโยแย่ว
ーい。クルーズですよ。
เด็ดเยอะ
コードネームはバニーコーンです。
น้องพายคอน
今日からロドスで働かせていただきます。
ลูกสนป่ะ พายคอนรู้สึกแปลว่าลูกสน น้องลูกสนเอง
今日からお世話になります。
สเตวาน
術師の
สเตวาดสเตวานสเตวาด
スチュワードです。ひとまず、
สเตวาด
どうも。
หนังหมาอีกอะไป
行動予備隊 A6 のスポットだ。
行動予備隊
ออกิด
A6 の隊長オーキッドよ。
はじめまして、ドクター。
ไอเกาลัด
プレゼントにこれをどうぞ。僕の集めた鉱物が入った標本ケースで。
ตัวใหม่ใช่ไหมเกาลัดเนี่ยเข้าใจผิด
行動予備隊A6
คาตาเพา
カタパルト着任です。さてさて、あんたはあの朴年試験には全て合格したから、もうここに残っても良いのだろう。ランセット2のような会話のできるロボットの作り方を学ばせてもらいたいのだ。何？
6ดาวก็จริงนะ
コードネーム？
ไม่ได้ตรงตู้ว่ะ
私の名前はズーママだ。
ยูเนติกยูเนตัสป่ะ
これをコードネームにしてお
ตัวนี้ ติด เออ อ่า โอ้ กดไปสิวะ หืม ยากอะไร โอ้ย มั่วหมดแล้ว ไป ต่อ ทำไมตัวนี้มันลูกนี้มันเกลืองวะ
医師見習いのアンセルです。
ไอ้แท็บ
外科のアシスタントを担当します。よろしくお願いいたします。
เอนเซลแท็บ
こんちは、ドクター。
น้องโนตมของเราคือทากิ
私は宴。オペレーターにはまだ成り立てほやほやだけどね。
はじめまして、ドクター。
เกาลัด
プレゼントにこれをどうぞ。
ไปไกลเลยเกาลัด
僕の集めた鉱物が入った標本ケースで。
こんちは。
คาร์ดิแกน
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっとこう。
น้องเวรันท่าของเรา ไม่ตัววะ เฮ้ย
薬草師のミルラと言います。このコードネームはキル、こんにちは。
ไปรอบ น้องหนู
マウスと呼んでください。
ที่เป็นแมว
はじめまして、ドクター。
เกาลัดอีกอะ
プレゼントにこれをどうぞ。僕の集めた鉱物が入った標本ケースで。
行動予備隊 A6
คาตะเพา
カタパルト着任です。
เครื่องดีด
さてさて、
ยาคาตะเพาเนี่ยดีละ
あんたはあの朴年
เกลือสนิทติดทนนะ ต่อสิวะ เพชรดวงเยอะแยะ ฮะ โอ้ย ทอง จู้
バニラと申します。
วานิลา
訓練生として。はいは
โกโก้ไดโย
ーい。クルーズですよ。
どうも。
หนังหมาแยว
行動予備隊 A6 のスポットだ。
ワーミル、ハンター。
น้องวามิว
バニラと申します。
วานิลาแต่กินช็อกโกแลตนะช่วงนี้
訓練生として。はいはーい。クルーズです。
โกโก้ไดโย
貴社と捜査協定を結ばせていただきました。
ซิง
あくまで私個人としての行動ですので、
ก็คือตัวทองที่นั้นปะที่อยู่ในตู้นี้ไอ้ที่ในครั้งนี้
どうか邪推のなきよう。もし、プリュムと申します。
น้องพริมอีกแล้ว
以前はラテラーノ護衛隊に所属しておりました。プリュムと申します。以前はラテラーノ護衛隊に所属しておりました。
医療オペレーターのススーロです。ドクターは各方面に精通し。
ผมไม่รู้ไปกี่ครั้งแล้วนะ น่าจะ40กว่าครั้งกว่าแล้วน่ะ30-40ครั้งแล้วมั้งเนี่ย ที่เหลือเราใช้เพชรแล้วสินะ มา เจ็บไปเลยดีกว่า อ๋อออกมา ไม่รู้ว่าตัวอะไรแต่กดไปก่อน รู้สึกมีซอสเพิ่มน้อง perfumer
はじめまして、ドクター君。私は
ตัวน้ำหอมเปล่าวะไม่รู้ดิ
パフューマーのラナ。
ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่
バニラと申します。
วานิลาเอะ
訓練生として行動予備隊A6 のポプカルです。A6 の
ปปุก้า
どうも。
หนังหมาเอะ
行動予備隊
กี่ตัวนะหนังหมาเนี่ย
A6 のスポットだ。
こんちは、ドクター。
น้องโนโตมโปตาเกะของเรา
私は宴。オペレーターにはまだ成り立てほやほやだけどね。行動予備隊A6
น้องคาตาเพาของเรา
カタパルト着任です。さてさて、あんたはあの僕年我が名は白雪。
เชียร์กิจของเราเอง
姫の命により、
หรือเปล่า
天のどうも。
น้องเบเทโอของเรา
私はメテオ。森の弓使いよ。
ไป
こんにちは、ドクター。
ออสตาเหมือนเคยได้นะ
僕はオースです。先日は
แต่ไม่ค่อยได้ใช้
僕たち3人。
เวลันท่า
ね。
ไป น้องออสตา แต้มเกลือได้เยอะเลยว่ะไป มีตั้ง50,000พอเปล่าไม่รู้เลย พอตู้หน้ายังไม่รู้เปล่าเนี่ย รู้พอตู้หน้าเปล่าเนี่ย ต้องกดตู้หน้าอีก เกลืออีก
どうも、エイスだよ。
น้องเฮสของเรา
好きなものは
แมวนักเวท
嫌い。こんにちは。
น้องหนูที่ชื่อเหมือนแมวเอ้ยน้องแม
マスと呼んでください。医師見習いのハイビスカスです。
วที่ชื่อเหมือนหนู อาวุธชีวภาพของเราที่บิคัสนี่เอง
みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターと
行動予備隊 A6 カタパルト
คาตาเพา
着任です。さてさて、
ก็
あんたはあの僕年じゃなく。
行動予備隊 A6 の
น้องป๊อปโปก้าของเรา
カルです。
กี่ตัวแล้วเนี่ยน้องโปก้าน้องเลื่อย
A6 の、
ลูกคนรวย
ドクターはあなたのことでしょうか。
เจสสิก้าของเรา
はじめまして。
すみません。
เอาค่าขนมไปซื้อปืนเอาวิกหน้า
ドクターの執務室はこちらでよろしかったでしょうか。ドクターはいらっしゃいま。
こんにちは。
มอลเบอรี่
私は、遠国災害救援組織、
เราเคยได้หรอมอลเบอรี่
春剣から研修のために派遣されてきましたもので。
จำไม่ได้ละ แต่ก็ช่างมันเถอะ
私はフェン、
น้องแฟง
槍使いです。新米チームの隊長もしています。
どうも。
หนังหมาอ่ะ
行動予備隊 A6 のスポット。
โอเค ได้น้องมอลเบอรี่มาแทน จะจุกแล้วนะตอนนี้ ไปต่อเลย ทอง ตัวไม่ว่า กดไปก่อน
はじめまして、ドクター。
เกาลัด
プレゼントにこれを。
どうぞ。僕の集めた鉱物が入った標本ケースで。
はじめまして。
น้องแอปเปิลของเรา
あなたがドクター？
ไปเลย
私は天人花。ドゥリン族の
ไม่รู้มันถือแอปเปิลป่ะนะ
行動
เห็นมันถือ
予備隊 A6 の隊長オーキッドよ。
はじめまして。
เกาลัดอีกแล้ว
プレゼントにこれをどうぞ。僕の集めた鉱物が入った標本ケース。
こんにちは。
นี่
僕はグレイと言います。
はじめまして。あなたがドクター？私は天人花。ドゥリン族の天人花だよ。
はじめまして。
ดิโก้
アリアと申し、あ、いえ、インディゴと申し、
医師見習いの
น้องแท็บ
外科のアシスタントを担当します。よろしくお願いいた。
キララです。
คิราล่า
お願いします。
น้องเกมเมอร์ของเรา
はいはい。フルーツですよ。
เอ้ยเจ็บ เอ้ยเหลือให้กูตู้หน้าบ้างก็ดีนะเฮ้ย ไปกันต่อ อ่า
コードネームはアシッドドロップ。
น้องกรดหยด หยดกรดล่ะ
すみません。
วิกหน้า
ドクターの執務室はこちらでよろしかったでしょうか。ドクターはいらっしゃいま。
ピピコっていう
น้องสีลึก
絵描きを
แปลตรงตัวไปบอกว่าดีคัลเลอร์
そう。
ไป
ハロー、私はロベルタ。
โรเบต้า
また会えたね。ここにサインしたら
ไม่เคยใช้นะ
君専属のスタイリストに
แต่มันเคยได้
はじめまして。
เกาลัด
プレゼントにこれをどうぞ。僕の
เกาลัดแล้ว
が入った標本ケース。
どうも。
อ๋อฮะ
好きなものは
ロンディニウム市民自給軍の術師
ล็อกล็อกไอตัวนี้
ここに着任
ตัวใหม่ใช่ไหมเหมือนเพื่อนผมอยากได้ล็อกล็อกอะเหลือล็อกล็อกก็ยังไม่ได้
フロストリーフ。
พอดลีฟ
傭兵をやっていたが、今はお前に命を預ける。
はじめまして。
เกาลัดเกาลัดอีกแล้ว
これをどうぞ。
เกาลัดแรกนะ
鉱物が入った標本ケースで。
ハロー、私はロベルタ。また会えたね。ここにサインしたら君専属のスタイリストになれる。
ดับสนิทติดทนนานต่อสิว่าฮะดูกว่าเพชรมันจะหมดนี่นะต้องได้แล้ววันเนี้ยได้สิว่าตัวที่สองด้วยมา
はじめまして。
เกาลัด
プレゼントにこれをどうぞ。
แล้ว กี่ตัววะเนี่ยเกาลัด
僕の集めた鉱物が入った標本ケースで。
ตายเฮ้ย
テンペスト特攻
นั่นเลยเอ้ยกิโลวะ
ドクター閣下に着任を報告いたし。
します。あなたの腕前や
โอ้โหปิดตู้เลยวันนี้
オペレーターの作戦遂行能力は
รู้สึกจะได้ครบทุกตัวแล้วมั้งในตู้นี้เนี่ย
この目で拝見しました。
ต่อเลย
私はカッター。ただの傭兵だ。
น้องมัมมี่คัตเตอร์
オリパシーを患ったので、ここで働く代わりに。
我が名は白雪。姫の命により、
น้องนินจาของเราชื่อไอพี
チェン殿の補佐に参上。
こんにちは、ドクター。
โฟเดนโก้
おでんこです。お時間があったら。私はアンブリエル、ラテラーノ出身の狙撃手。
แอมเบอร์ใช่หรอ
さあ、医師見習いのハイビスカスです。
อาวุธชีวภาพของเราพี่บิคัตนี่
みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からこんにちは、
โฟเดนโก้
ドクター。おでんこです。お時間があったら、ドクター。
はじめまして、ドクター。
เกาลัดอีกแล้ว
プレゼントにこれをどうぞ。僕の集めた鉱物が入った標本ケースで。
私は王室探偵のメイと申すのだ。捜査に協力してもらうのだ。
โอเคได้ horn มาละ กี่โลวะ อันนี้ผมไม่ได้นับว่ะ แต่ถ้าจำไม่ผิดนี่พี่ผมมีตั๋วเนี่ยมีอยู่ คือมีตั๋วคูณ10อ่ะ3ใบใช่ไหมแล้วก็ตั๋วไอ้ตั๋วหนึ่งอ่ะมีอยู่40ก็30บวก40ก็4 5 6 7 70ใช่ไหมเกิน70โลปาเป็น100โลมั้งในป่านเนี้ย ถูกปะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ได้นับเลยเดี๋ยวไปตัดต่อเดี๋ยวผมนับเองแล้วกันนะ โอเค ได้ horny มาละ อย่างแรกเลยเรา <laughs> วาฟาลิน ได้มา2อันโอ้โห ได้ใช้แน่วาฟาลินเนี่ย เอสเทน่าโอ้โหปลดโพเต็มเลยวะนี่กูเกลือขนาดนั้นเลย ตัวใหม่ เอาจริงไม่ใช่ตัวใหม่ ก็ไม่ได้กดก็ไม่ได้สอนตัวไอ้เนติดอยู่แล้ว ฮอน แน่นอน ไม่รู้จะได้ปั้นป่ะนะผมต้องปั้นแล้วล่ะ เนาะโอเค ออสตา โหไอ้นี่ก็เกลือใช้ได้เลยเนี่ย มัมเบอรี่อันนี้ตัวฮิตได้มาเนาะ น่าจะไปปั้นอยู่ มายะ มายา ไมเยอร์เมเยอร์ โอเค ล็อกอันนี้ตัวใหม่ จิลอล่าก็ อันนี้ก็ได้มา2ตัวแล้วเนาะ ไอเกาลัด โอ้โหปวดเต็มที่เลยวันนี้มันมือ โอเคถือว่าจุกใช้ได้เลยตู้นี้ ไม่รู้ว่าจะเหลือกดตู้หน้าเปล่าเนี่ย โอเค มีหวังได้เสียทรัพย์เกมนี้อีกแล้วแน่นอนเลยเนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ไม่ค่ายกดตู้นี่แหละมา โอเค ก็เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ครับ ก็ กดไปเกิน70บ้างเนี่ยเกือบเป็น100ซ้ำเนี่ย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ ก็ นะ ก็ไม่รู้ ก็รอตู้หน้าเสือตู้หน้าจะเป็นตู้ สเปกเตอร์อัลเตอร์ป่ะ สเปกเตอร์อันเชนเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะ ว่าผมจะเสียทรัพย์ไปเท่าไหร่กับตู้นาเนาะ อย่างน้อยผมไม่เสียไอ้เพชรไอ้ออริจิเนียมเนาะ มีอยู่ตั้ง100กว่าอัน ไม่รู้จะพอเปล่าเนี่ย โอเค พอแค่นี้แหละนะ วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ